ฮัลโหล test สวัสดีครับ โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็ สิบโมงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เฮ้ย เซิร์ฟเปิดปกตินะ เซิร์ฟเปิดตรงเวลานะครับ สิบโมงเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมเนาะ เอาคร่าวๆ อันนี้เป็นอัปเดตเนาะ อ่า ว่าจะมีอะไรเข้ามาในเกมกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเปิดกันนิดหน่อยนะครับผม ก็จะเป็น collabo โตเกียวรีเวนเจอร์นะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นธาตุอะไรบ้าง skill แบบไหนนะฮะ มีเกียร์อะไรเข้ามาบ้างนะครับ อันนี้ตื่นเต้นไปหมดเลยนะฮะ อาจจะงงๆนะ อันนี้จะเป็นหน้าอัปเดตเก่านะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ออกเกมเข้าใหม่เนาะ อ่า ก็จะเป็นหน้าอัปเดต อัปเดตเดือนที่แล้วไปก่อนนะ ก็คือเดือนนี้แหละนะครับ รอบที่แล้วเนาะ รอบมูลหุ่นไลกา เอ้า ตัวแจกเป็นหัวฟ้านะครับผมนะ โอเค อันนี้เป็นภารกิจ อ่า คล้ายๆเหมือนกับม็อบเลยนะ เก็บให้ครบแล้วก็รับของรางวัลนะ ตัวแจกนะครับ เป็นตัวนี้โคตรเท่เลยนะ ตัวแจก เท่จัดเลยนะ อ่ะ โอเคนะครับ ตัวแจกเป็นตัวนี้นะครับ อ่า โอเค มีอะไรอีกไหม อ่ะ อันนี้ยังอยู่นะ โอ้ ป้อมนะครับ ป้อมเป็นตัวนั้นจริงๆด้วยนะฮะ ตามจริงเลยนะครับ นี่นะ ทาเคมิจิธาตุไฟ ตัวนี้ธาตุไม้ โอ้ เหมือน เหมือนเปียบเลย แต่อันนี้เป็นธาตุไม้นะ อันนี้คือไม่ตรงนะ คือใน teaser เนี่ย อันนี้จะเป็นธาตุไฟเนาะ ตัวแจกเป็นธาตุไม้ด้วยว่ะ เอาเรื่องนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูก่อนปะ ไปดู skill กันก่อนนะครับ เออ โอ้โห ตัวแจกธาตุไม้นะ เอาเรื่องนะฮะ ฮัลโหล อ่ะ โอเคนะครับผม มา มาดูที่ อ่า ตัวแจกก่อนแล้วกันเนาะ อ่า ไคจูนะ ไคจู อ่า buff เป็น buff พลังชีวิตนะฮะ อ่า ความสามารถ ก็คือจะโจมตีธาตุไม้โดนกันแม่นยำมากขึ้นนะ เออ จะแม่นยำทักษะมากขึ้นเนาะ อันนี้นะ โชคดีมีไม้นะ โชคดีมีชัยไม้เนาะ ก็คือจะตีไม้เข้านะ เออ แม่นยำมากขึ้นนะ โอเค เป็น damage นะครับ ลด ลดพลังโจมตี ลดความเร็วโจมตีนะครับผม damage สอง skill นะ อ่า แต่ไม่มีทะลุนะ อันนี้เป็น damage ชะงักก็เอาไปเล่น เอาไปทำ damage ได้นะ เออ ใน ในการทำ พีร้อย อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อไปนะครับ ตัวจิฟุยุ อ่า ผู้ช่วยเหลือพระเอกนะ โอเค damage ลดโจมตี ลดอัตราใช้ทักษะนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานนะ อ่า ฟื้นพลังนะครับผม อ่า buff เดือนก็เป็นพลังชีวิตเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวมาดู ริวงุจินะ อ่า ริวงุจิคาเคนเนาะ อ่า ริวงุจิเคนนะครับ damage เคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังนะ อ่า โห เคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังด้วย เดี๋ยวต้องดูเป็นยังไงนะ จะเหมือนกับ อ่าเล่มนะเออจะเหมือนกันเล่มเลยนะเคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังนะน่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่เป็นตัวรองนะไม่ใช่คู่เทพนะอาจจะไม่ได้โหดอย่างที่คิดเพิ่มพลังชีวิตเพิ่ม barrier เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เอาเป็น buff วิ่งได้อยู่เหมือนกันตัวนี้ฟื้นพลังอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ไมกี้ไม้กันดีกว่าปึ๊บโอ้โหหยุดห้าวิ หยุดห้าวินะครับผมไมกี้โอ้หยุดห้าวิด้วยนะฮะ damage สามพันยกเลิกหยุดยั้งโอ้โห อันนี้เหมือนเบาล็อกเลยอะ เหมือนเบาล็อกเลยทุกคน reset พรรคพวก reset ไม้มา อันนี้เป็นท่าอะไรว่องไว reset ว่องไวอืม reset ว่า reset ว่า reset skill เนาะ โอ้ฟื้นพลังอะล่าสุดไฮเปอร์แม็กเอานี่นะใครต้องการตัว reset นะต้องหาไมกี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตัวพระเอกนะทาเคมิจิ อ่า damage ทะลุอ่ายกเลิก buff นะฮะ สร้าง barrier ยกเลิกเพิ่มพลังโจมตีโคลนพรรคพวกโอ้เกมเขาทำมันไม่เหมือนกันว่ะ เออ อันนี้เป็นพีชีพแร่เพิ่มขึ้นสามร้อยคือเกมทำมาอันนี้ก็คือโคลนนิ่งพรรคพวก ก็คือมันก็ดีนะเออ ไม่ใช่โคลนนิ่งตัวเองนะโคลนนิ่งพรรคพวกนะ โอเคว่ะ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ ไมกี้นะไมกี้หลักๆก่อนแล้วกันเนาะไมกี้อ่ะเดี๋ยวไปดูทางด้านเกียร์กันก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับเกียร์นะครับก็จะมีธงของโตมันนะโจมตีรวมโดนแน่นอนอัตราใช้ skill ไม่เท่าไหร่นะ อันนี้เป็นธาตุไม้ สร้างความเสียหายพื้นที่นี่ไงผมบอกว่าต้องมาชิ้นหนึ่งนะอ่าต่อไปนะครับผม โจมตีรวมโดนแน่นอนอัตราใช้ทักษะอีกครั้ง ของท่อท่อเหล็กธาตุไฟ โอ้สรุปเกียร์ไม้ดีว่ะไม้เบสบอลนะปล่อยตัวไว เอออันนี้ทำให้ศัตรูชะงัก มากขึ้น นะเออสำสโอ้เป็นไม้เบสบอลเฉยเลยว่ะ เซ็งว่ะนะ เออเป็นไม้เบสบอลนะปล่อยตัวไวสามสิบเปอร์อ่ะ อืม แต่ไม่เป็นไรนะผมมีเกียร์สุดยอดดาบอยู่เออถ้าได้มาใส่ให้ไมกี้ได้อยู่นะฮะนี่นะเป็นธาตุน้ำนะครับที่ได้ออฟปล่อยตัวไวไป ต้าน skill อ่าโจมตีลมอันนี้ดีนะไม้เบสบอลดีนะครับผม ส่วนเจ็ดดาวนะก็จะเป็นเครื่องรางเนาะก็เป็นลดแร่หลบต้านอันนี้พื้นฐานดีเลยนะอ่าอัปเกรดธาตุ ธาตุไฟอ่าธาตุไม้ล่ะ ลดแร่เหมือนกันลดหลบลด skill อ่าอันนี้ก็ดีนะอ่าลดความเสียหายลดหลบลดแร่นะฮะเสื้อ ปกติพื้นๆเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเรามาเปิดกันหน่อยสักนิดสักหน่อยนะโอ้โหไมกี้ the best ว่ะมี reset skill ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวมาลุ้นกันนิดนึงนะ อ่า มาลุ้นกันมาลุ้นกันนะครับ โอเค มาเปิดกาชากันนะครับผมว่าคือเราเน้นหลักๆคือไมกี้นะ <laughs> ไมกี้มี reset skill ด้วยนะ เออ มี reset skill โอ้โหแล้วเป็นว่องไวไม้อีกนะ บอกเลยนะครับว่า รออะไรแหละครับ ท่านผู้ชม รออะไรแหละครับ ต้องเปิดแล้วหรือเปล่า ผมถามแค่นั้นนะ รออะไรอะครับ เออ รออะไรดีกว่า งี้ดีกว่า รออะไรครับ เอ้ย เข้าเกมยังเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอรีเกมแป๊บนึงนะ ขอรีเกมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเพื่อแบบตัวยังไม่เข้าเกมนะ ขอรีเกมก่อนนะ เออ คือจะรออะไรอะครับ จังหวะเนี้ยต้องเปิดแล้วปะ รี skill ไม้มา โอ้โห ใครไม่ทันเอลซ่าเนาะ นี่นะ ไมกี้มีรี skill มาด้วยนะ หยุดห้าวินะครับ โอ้โห meta แน่นอน เข้าทีมแน่นอนตัวนี้ บอกเลย meta แน่นอนครับผม โอ้โห ยังไงก็ meta ครับ บอกเลย อ่ะโอเคมา เดี๋ยวเปิดกันต่อนะครับผม ยังไงก็ meta ครับ ขนาดนี้ เออ เอาลุยนะคะ สี่รอบนะ ไมกี้ ขอไมกี้ก่อนนะ ไมกี้มา อยากรีวิวไมกี้นะ เออ มา ไมกี้ โอ้แวมไพร์ คือน่าจะเพิ่มโอกาสกู้เทพตอนสี่ทุ่มนะ อ่ะเดี๋ยวไปรอเพิ่มโอกาสตอนสี่ทุ่ม เพราะว่าเปิดเซิร์ฟมาไม่ไม่ได้ buff มาเลยนะ อ่า ปั๊บ โอ้ ครูฝึกทหาร ถามจริง มา มา ออกหน่อย ฮัลโหล มา ปึ้ง โอ้ ลูกเสือเมลี่ เกลือจัดเลยอะครับทุกคน มา ออกหน่อย ไมกี้ โอ้โห อ่ะ ใช้รูบี้เปิดไปเลยนะครับผมนะ สามร้อยสองรอบเนาะ อ่ะ เปิดไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะ โอ้โห เฮ้ย จิฟูยุ โอ้ จิฟูยุ มาทำไมก็ไม่รู้นะครับ อยากได้ไมกี้นะ เออ แต่เหมือนแบบ collabo รอบเนี้ยมันจะเน้นมาทางไม้เนาะ เออ ไม้แบบมาเต็มอะ ไม้แบบเกือบทุกตัวมีไฟหลุดมากับน้ำตัวอย่างละตัวเองเนาะ เออ ไม้มาเยอะมากนะฮะ ใช่ เหมือนแบบไม้แบบตัวแจกยังเป็นไม้เลยทุกคน โอ้โห เกลือนะครับผม ไม่ออกนะ ไมกี้นะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดกาชานะครับผมนะ ก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับผมนะ ใครที่แบบ อ่า ยังรอรูบี้เก็บหลีกอาทิตย์หน้าก็รอไปก่อนนะครับ หรือใครยังไม่มีตั๋วก็ค่อยๆเก็บตั๋วไปนะครับ เนี่ยพวกนี้นะ ได้ตั๋วอะไรเยอะแยะนะครับผมนะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ